แม่น้ำโขงสายน้ำมันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวจากเหนือจรดใต้ สายน้ำที่ไหลเอื่อยหล่อเลี้ยงผู้คนชาวบ้าน มานานนับพันนับหมื่นปี และได้เกิดวัฒนธรรมความเชื่อของคนลุ่มแม่น้ำโขงที่เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคในแม่น้ำโขงมานานนับพันพันปี ลึกลงไปใต้แม่น้ำโขงสายน้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ได้มีมหานครบาดาลที่ใหญ่โต วิจิตรงดงาม กำแพงเมืองประดับด้วยแก้วมณีหลากสี วิมานปราสาทราชวัง ประดับด้วยเพชรนิลจินดาส่องแสงและยิบระยับสวยงดงามยากที่จะเปรียบเปรยได้ณตำหนักแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ประทับของธิดานาคราชผู้เลอโฉม ซึ่งเป็นหลานสาวของพญานาคราชผู้ครองเมืองบาดาล นางมีชื่อว่ารัตนาวดี ตั้งแต่เกิดมานางจะอยู่แต่ในวังบาดาล ไม่ได้ท่องเที่ยวในที่แห่งไหนจนเติบใหญ่ มีอยู่คืนวันหนึ่งนางได้ฝันไปว่า นางได้ขึ้นไปท่องเที่ยวอย่างโลกมนุษย์ ไปในสถานที่ต่างๆหลายแห่ง เห็นภูเขาต้นไม้ป่าไม้แม่น้ำ และนางได้เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง และเผอิญนางได้ไปพบกับชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น นางฝันเห็นชายหนุ่มคนนี้หลายวันติดต่อกัน ทำให้นางรู้สึกมีใจเสน่หาต่อชายหนุ่มคนนี้ ครั้นว่านางจะออกจากวังบาดาลขึ้นไปอย่างโลกมนุษย์แล้ว ถ้าถูกจับได้ ก็จะทำให้นางถูกลงโทษจากพระเจ้าปู่ของนางได้ พอเวลาผ่านไปหลายเดือน นางก็ยังฝันเห็นชายหนุ่มคนนี้เหมือนเช่นเคย ทำให้นางหลงรักชายหนุ่มคนนี้ตั้งแต่ในความฝันซะแล้ว ซึ่งทำให้นางยากที่จะหักห้ามใจได้ ทำให้นางอยากพบชายหนุ่มคนนี้ว่าเขาเป็นใคร นางจึงตัดสินใจว่าจะออกจากวังบาดาลขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ เพื่อตามหาชายหนุ่มรูปงาม ตามในความฝันคนนี้ถึงแม้ว่าถ้าถูกจับได้และถูกลงโทษก็ตาม นางก็จะลองไปดู พอวันต่อมา นางได้ออกจากวังบาดาล และจำแลงกายเป็นหญิงสาวชาวบ้านหน้าตาสดสวยขึ้นมายังเมืองมนุษย์ พอได้ขึ้นมายังเมืองมนุษย์แล้ว นางได้ดูสิ่งต่างๆเช่นภูเขาต้นไม้แม่น้ำที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็ปรากฏว่าภาพที่นางเห็นนั้นเหมือนดังในความฝันของนางไม่มีผิด นางได้มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ชายหนุ่มคนนั้นอาศัยอยู่ตามในความฝันของนาง นางภาวนาในใจว่า ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน ก็ขอให้เราพบกับพ่อหนุ่มคนนั้นด้วยเถิด นางเดินเข้าไปในตลาดในหมู่บ้าน และคอยเฝ้ามองหาชายหนุ่มคนนั้น เผอิญสายตาของนาง ได้ไปประสานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ใบหน้าท่าทาง รูปร่างของชายหนุ่มหน้าตาดีคนนั้น เหมือนดังในความฝันของนางไม่มีผิด เขาชื่อว่านาที รัตนาวดีตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้พบกับนายนาที ส่วนนาทีนั้นก็ตกตะลึงในความงามของนาง เพราะนางนั้นมีความงดงามปานนางฟ้า นางเทพธิดาบนสวงสวรรค์ ซึ่งเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน หัวใจของทั้งสองเต้นแรง นาทีจึงถามนางไปว่า เธอชื่ออะไรแม่นาง ฉันชื่อรัตนาจ้ะ เธออยู่บ้านไหนหรือ นาทีถามนางไปอีก ฉันมาจากดินแดนอันไกลโพ้น รัตนาวดีตอบแบบอึกอักอ้ำอึ้ง เพราะเธอนั้นไม่รู้ว่าจะตอบนาทียังไง ครั้นจะบอกความจริงก็เกรงว่านาทีจะรังเกียจนางและเกรงกลัวนางว่านางเป็นพญานาค ข้าชื่อนาทีอยู่หมู่บ้านนี้แหละ เธอสวยมากนะ แม่นาง นาทีแนะนำตัวเองและชมนาง พร้อมกับส่งยิ้มให้นาง รัตนาวดีก็ยิ้มตอบรับและก็พูดขึ้นว่า ฉันดีใจมากนะที่ได้รู้จักนาย หนุ่มสาวทั้งสองคุยกันเป็นเวลานาน สำหรับนาทีนั้นรู้สึกเหมือนกับว่า เขารู้จักนางมานานแสนนานแล้ว และเขารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้นาง ซึ่งความรู้สึกของรัตนาวดีนั้นก็ไม่แตกต่างกัน เขามีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับนาที เพราะนางได้เฝ้ารอเวลานี้มาเป็นเวลานานแล้ว ด้วยบุพเพสันนิวาสหนุ่มสาวทั้งสองตกหลุมรักกันในเวลาไม่นาน แต่รัตนาวดีก็เกรงว่าพระเจ้าปู่ของนางจะจับได้ นางจึงจำใจต้องลาจากหนุ่มนาที เพื่อกลับลงสู่เมืองบาดาลไปก่อน ฉันต้องไปก่อนนะ ถ้าคิดถึงฉันก็ไปเฝ้ารอฉันอยู่ที่ท่าน้ำนั้นนะ ได้ ข้าจะไปรอเธอนะ อย่าลืมมาหาข้าซะละ ข้าจะรอ ทั้งสองจากกันด้วยความอาลัย เมื่อทั้งสองจากกันไปแล้ว ในแต่ละวัน หนุ่มสาวทั้งสองก็เฝ้าคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา และทั้งสองได้นัดพบกันอยู่ที่ท่าน้ำริมฝั่งแม่น้ำโขงอยู่บ่อยครั้ง นางรัตนาวดีได้บอกความจริงกับนาทีให้ทราบว่า นางนั้นเป็นธิดาของพญานาคที่เมืองบาดาล แต่ด้วยความรักนาทีก็ไม่ได้คิดรังเกียจนางแม้แต่น้อย แต่ตรงกันข้ามเขาอยากจะให้นางขึ้นมาอยู่กับเขาที่เมืองมนุษย์ด้วยกัน นานวันเข้า ที่ทั้งสองได้นัดพบกัน จนกระทั่งในวันหนึ่ง นางรัตนาวดีก็ได้ถูกจับจนได้ ซึ่งการที่นางหนีขึ้นมายังเมืองมนุษย์ เพื่อมาพบกับชายหนุ่มที่เมืองมนุษย์นั้น เป็นการผิดกฎของเมืองบาดาล นางได้ถูกจับไปนั่งต่อหน้าของพระเจ้าปู่ของนาง พญานาคราชได้กล่าวขึ้นว่า เจ้าหลานไม่รักดี เจ้าบังอาจมากที่ฝ่าฝืนกฎของเมืองบาดาล ไปพอดรักกับชายหนุ่มที่เมืองมนุษย์ อภัยให้หลานด้วยเถิดเจ้าปู่ หลานรักพ่อหนุ่มคนนั้นจริงๆเจ้าค่ะ เจ้าคิดว่าพวกมนุษย์นั้นจะรักเจ้าจริงๆหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าไปพิสูจน์ดูว่าพวกมนุษย์นั้นจะรักเจ้าจริงไหม แต่มีข้อแม้ เจ้าจะรับได้ไหม หลานรับได้ทุกอย่างเจ้าค่ะ ข้าจะให้เจ้าขึ้นไปอยู่ที่เมืองมนุษย์ เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา แต่เจ้าจะกลายเป็นพญานาคในคืนพระจันทร์วันเพ็ญ เจ้าจะสูญเสียพลังวิเศษทั้งหมดที่เจ้ามี และกลับลงสู่เมืองบาดาลไม่ได้อีกต่อไป จนกว่าเจ้าจะพิสูจน์ได้ว่า พวกมนุษย์นั้นรักเจ้าจริง และเจ้าจงพิสูจน์ให้เห็นว่า เจ้าอยู่ร่วมกับพวกมนุษย์ได้ ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ข้าจะสาปให้เจ้ากลายเป็นหิน นับพันพันปี เจ้าจะรับได้ไหม หลานรับได้เจ้าค่ะ เจ้าปู่ ถ้าเจ้ารับได้ เจ้าก็จงไปเถอะ ถ้าอย่างนั้นหลานขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เมื่อนางได้ลาพญานาคราชที่เมืองบาดาลแล้ว นางก็จำแลงกายเป็นหญิงสาวหน้าตางดงาม ขึ้นมายังเมืองมนุษย์ เพื่อพบกับหนุ่มนาทีหนุ่มรูปงามที่เมืองมนุษย์เช่นเคย แต่ในคราวนี้นางบอกกับหนุ่มนาทีว่านางไม่ได้กลับลงสู่เมืองบาดาลอีกแล้ว นางได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนาทีฟัง นาทีได้แต่สงสารนาง แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ดีใจ ที่นางนั้นจะขึ้นมาอยู่กับเขาที่เมืองมนุษย์ หนุ่มนาที เขาอาศัยอยู่กับมารดาของเขาที่เรือนไม้หลังหนึ่ง ไม่ใหญ่มากนัก เขาแนะนำตัวรัตนาวดีให้แม่ของเขาฟัง และบอกแม่ของเขาว่าจะพานางมาอยู่ด้วยในฐานะภรรยา ถึงแม้ว่าแม่ของนาทีจะฉงนใจยังไงก็ตาม แต่ก็ไม่อยากจะขัดใจลูกชาย จึงปล่อยให้หนุ่มสาวทั้งสองอยู่ด้วยกัน แม่ของนาทีเฝ้าสังเกตนางรัตนาวดีผู้เป็นลูกสะใภ้อยู่เป็นประจำ เพราะนางรัตนาวดีนั้นมีลักษณะแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป จึงทำให้แม่ของนายนาทีมีความสงสัยในตัวนางไม่น้อย แต่นางก็ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจเรื่อยมา นายนาทีกับนางรัตนาวดีอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา นายนาทีก็ออกไปทำไร่ทำสวน บางครั้งก็ล่องเรือหาปลา ส่วนรัตนาวดีก็ทำงานบ้านเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี ทั้งสองเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา นางรัตนาวดีเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจงดงาม ขยันขันแข็ง มารยาทงาม งานบ้านงานเรือนทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำกับข้าว ทำความสะอาดบ้าน งานในบ้านทุกอย่าง นางจะทำอย่างเรียบร้อยเป็นอย่างดี ไม่มีที่ตำหนิ นางวางตัวกับแม่ของสามี และคนในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี จนแม่ของนายนาทีเกิดความรักใคร่เอ็นดูต่อนาง ไม่ได้คิดหวาดระแวงสงสัยนางอีกต่อไป รวมทั้งบ้านใกล้เคียงก็รักใคร่เอ็นดูต่อนางด้วย แต่หารู้ไม่ว่าทุกๆคืนกลางดึกของคืนพระจันทร์วันเพ็ญ เมื่อทุกคนในบ้านนอนหลับไหลไปแล้ว เหมือนต้องมนต์สะกด นางรัตนาวดีจะเดินออกจากบ้านไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง และจากนั้นก็กลายร่างเป็นพญานาคลงเล่นน้ำเป็นประจำ ถึงแม้ว่านางจะกลายร่างเป็นพญานาค แต่นางก็ไม่ได้มีมนต์วิเศษอันใดตามคำสาปของพญานาคราช มีอยู่คืนวันหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนพระจันทร์วันเพ็ญ พ่อใหญ่น้อย ได้ออกไปหาปลาในแม่น้ำโขง และกำลังจะเดินทางกลับ เผอิญว่า แกได้สังเกตเห็นนางรัตนาวดีเดินออกจากบ้านในกลางดึกอย่างรีบเร่ง มองหน้ามองหลังเป็นที่น่าสงสัย พ่อใหญ่น้อยจึงแอบย่องเดินตามนางไป นางได้มุ่งหน้าไปสู่ท่าน้ำ ท่ามกลางแสงจันทร์คืนพระจันทร์เต็มดวง ทำให้ทั่วเวิ้งน้ำนั้นสว่างมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน นางเหลียวหน้าแลหลัง เมื่อมั่นใจว่าไม่เห็นใครแล้ว ทันใดนั้น นางก็กลายร่างเป็นพญานาค ลำตัวใหญ่ขนาดเท่าลำตาล สีเขียวปีกแมลงทับเลื่อมพลาย ดวงตาแดงกล่ำ ค่อยๆเลื้อยลงสู่แม่น้ำโขง และก็เล่นน้ำอย่างเพลิดเพลิน หารู้ไม่ว่าทุกอย่างนั้นอยู่ในสายตาของพ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่น้อยเมื่อเห็นภาพดังนั้นก็ตื่นตะลึงอุทานขึ้นเบาๆว่า นั่นมันพญานาคนี่ นางรัตนาเป็นพญานาค แกปากสั่นขาสั่นก้าวขาไม่ออก พอตั้งสติได้ แกก็รีบวิ่งกลับเข้าสู่หมู่บ้าน นอนคุมโปงจับไข้อยู่หลายวัน ปาก็บ่นเพ้อละเมอไปว่า พญานาค พญานาค พออาการของแกดีขึ้น แกก็เล่าให้ภรรยาฟังว่า นี่ยายแก นางรัตนามันเป็นพญานาค นี่ตาเฒ่า เป็นไข้จนเสียสติไปแล้วหรือยังไง คนจะเป็นพญานาคได้ยังไงกัน จริงๆ ข้าพูดจริงๆ จริงบ้านะสิ ภรรยาของแกไม่เชื่อ แกจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อใหญ่คำพา ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านฟัง พ่อใหญ่ ข้ามีเรื่องเล่าให้ฟัง ผู้ใหญ่บ้านจึงพูดขึ้นว่า มีอะไรหรือตาน้อย นางรัตนามันเป็นพญานาค เมื่อหลายวันก่อนข้าเห็นมันเดินออกจากบ้าน แล้วก็กลายเป็นพญานาค ลงเล่นน้ำในแม่น้ำโขง พูดแล้วก็ขนลุก เป็นความจริงหรือวะตาน้อย จริงสิวะ ผู้ใหญ่บ้านจึงพูดขึ้นว่า ข้าก็ว่ามันดูแปลกๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราคอยสังเกตมันต่อไป เราไม่มีหลักฐานจะไปกล่าวหามันไม่ได้ ถ้ามันเป็นพญานาคจริงข้าคงปล่อยมันไว้ไม่ได้ พ่อใหญ่น้อยจึงพูดขึ้นว่า ใช่ใช่เราต้องกำจัดมัน ให้มันออกไปจากหมู่บ้านของเรา หลังจากวันนั้นมา ทั้งพ่อใหญ่น้อยและพ่อใหญ่คำพา ก็ยุยงชาวบ้านให้เกลียดชังนางรัตนาวดี บอกว่านางเป็นพญานาค จะนำภัยพิบัติมาสู่หมู่บ้านได้ มีชาวบ้านหลายคนเชื่อพ่อใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่คำพา ต่างหาวิธีการแกล้งนางหลายอย่าง รวมทั้งพูดจาเสียดสี ถากถาง ด่าทอนาง หาว่านางเป็นผีงู เป็นพญานาค จะนำความวิบัติมาสู่หมู่บ้าน ทำให้นางเสียอกเสียใจ เจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างมาก นายนาทีผู้เป็นสามีเมื่อทราบข่าวว่า ชาวบ้านส่วนหนึ่งหาว่าภรรยาของตนเป็นนางนาคี เป็นพญานาค จะนำความวิบัติมาสู่หมู่บ้าน ก็พยายามอธิบายชี้แจงให้ชาวบ้านเหล่านั้นฟัง แต่ชาวบ้านเหล่านั้นก็ไม่มีใครฟัง นี่ไอ้นาที ระวังเถอะ เมียของเอง มันจะเอาเองไปอยู่ด้วย นี่พ่อใหญ่พูดอะไรกัน เมียของข้าเป็นคนดี นางไม่ทำร้ายใครหรอก ใครจะไปเชื่อได้เล่า วันดีคืนดี มันอาจจะมาทำร้ายชาวบ้านเอาได้ เอ็งไล่มันหนีไปเถอะไอ้นาที ถึงแม้ว่านางรัตนาวดีจะถูกชาวบ้านพูดจาเสียดสี และถูกกลั่นแกล้งยังไงก็ตาม นางก็อดทนไม่ตอบโต้ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่านางนั้นไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่นางก็ไม่ได้บอกตรงๆว่านางนั้นคือธิดาของพญานาคที่เมืองบาดาล นางกล้ำกลืนฝืนทน เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่านางใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว นางจะต้องถูกสาปให้กลายเป็นหินนับพันพันปีจากพญานาคราช ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ถัดมาอีก2 เดือน ก็มีชายหนุ่ม3 คน ได้เห็นนางเดินออกจากบ้านในกลางดึก แล้วก็กลายเป็นพญานาคลงไปเล่นน้ำที่แม่น้ำโขง ทำให้ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปเป็นวงกว้าง นั่นไง ข้าว่าแล้ว นางรัตนามันเป็นพญานาคจริงๆ ข้าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ จนมีคนไปเห็นมันเข้าอีกจนได้ บ้านเมืองเราจะวิบัติ ที่คนมีเมียเป็นงู พ่อใหญ่คำพาเมื่อได้ฟังข่าวจากลูกบ้านว่า มีคนเห็นนางรัตนาวดีกลายเป็นพญานาค แกก็เชื่อแน่ว่านางรัตนาวดีเป็นพญานาคจริงๆ พอถึงคืนพระจันทร์วันเพ็ญในวันถัดมา พ่อผู้ใหญ่คำพาจึงคิดหาวิธีที่จะจับนางรัตนาวดีแบบคาหนังคาเขา จึงบอกพรรคพวกไปว่า ไปไอ้ต้นไอ้ก้อง พวกแกไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ แล้วคืนนี้พวกเราไปที่บ้านของไอ้นาทีกัน ขอรับพ่อผู้ใหญ่ ในค่ำคืนของคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นคืนที่นางรัตนาวดีจะกลายร่างเป็นพญานาค ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนำโดยพ่อผู้ใหญ่คำพาและพ่อใหญ่น้อย ชาวบ้านกลุ่มนั้นถือไม้ถือมีดถือคบไฟไปที่บ้านของนายนาที แล้วก็ร้องบอกไปว่า ไอ้นาที นำเมียของเองออกมา นายนาทีเดินออกมาจากบ้านแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่พ่อผู้ใหญ่มาทำอะไรกันเยอะแยะ พวกเรามาพิสูจน์ดูว่านางรัตนา เมียของเองนะมันเป็นพญานาคจริงไหม ไปพวกเราไปจับไอ้นาทีไว้ แล้วก็ไปจับนางรัตนาไปมัดไว้ที่ต้นไม้นั่น ชาวบ้านกลุ่มนั้นได้จับนางรัตนาวดี ไปมัดไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เพื่อจะพิสูจน์ดูว่าคืนนี้นางจะกลายเป็นพญานาคจริงหรือไม่ นี่นางรัตนาข้าจะพิสูจน์ดูว่า เอ็งจะเป็นพญานาคจริงไหม เรามาดูกัน ปล่อยข้าไปเถอะพ่อผู้ใหญ่ เอ็งไม่ต้องพูดแล้ว ชาวบ้านทุกคนต่างจับจ้องไปที่นางรัตนาวดี ที่ถูกมัดติดกับต้นไม้ เวลาผ่านไปจนถึงกลางดึกของคืนนั้น ทันใดนั่นเอง ได้เกิดลมพายุพัดกระหน่ำมาอย่างรุนแรง ก้อนเมฆไหลเลื่อนมาบดบังแสงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่นั่น และทันใดนั่นเองได้ปรากฏพญานาคราชลำตัวขนาดเท่าลำตาล เกล็ดสีเขียวปีกแมลงทับเลื่อมพลาย ดวงตาแดงกล่ำแฝงด้วยความอาฆาตมาตร้าย พญานาคพวกเราหนีเร็ว เสียงชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความตกอกตกใจลนลาน พญานาคราชจ้องมองไปที่นางรัตนาวดี นางรัตนาวดีจึงพูดขึ้นว่า เจ้าปู เจ้าปูขึ้นมาทำไมเจ้าคะ รัตนาวดีข้าบอกเจ้าแล้วเจ้าก็ไม่ฟัง เจ้าใช้ชีวิตอยู่กับพวกมนุษย์ไม่ได้หรอก ข้าเฝ้าดูพวกมันทำร้ายกลั่นแกล้งเจ้าต่างๆนานาอยู่นาน ข้าทนไม่ได้ที่เห็นพวกมันทำร้ายเจ้า วันนี้ข้าจะสั่งสอนพวกมันสักหน่อย นางรัตนาวดีจึงพูดขึ้นว่า อย่าเลยเจ้าปู่อย่าทำร้ายพวกเขาเลยเจ้าค่ะ เจ้าไม่ต้องพูดแล้วรัตนาวดี พอว่าแล้วพญานาคราชก็ทำท่าจะทำร้ายชาวบ้านกลุ่มนั้น โดยการพ่นพิษใส่ ชาวบ้านเหล่านั้นปล่อยตัวนายนาที แล้วนายนาทีก็กระโดดเข้าไปขวางพญานาคราชตนนั้น พร้อมกับกล่าวขึ้นว่า อย่าทำร้ายชาวบ้านเลยท่านพญานาคราช ข้าขอรับผิดเองแต่เพียงผู้เดียว พญานาคราชไม่สนใจในคำพูดของนายนาที พญานาคราชได้พ่นพิษใส่ชาวบ้านกลุ่มนั้น ชาวบ้านกลุ่มนั้นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปได้ พญานาคราชก็ตามชาวบ้านกลุ่มนั้นไป นายนาทีเข้าไปขวางไว้อย่างกระชั้นชิดและก็ถูกพิษของพญานาคราชแบบไม่รู้ตัว ทำให้นายนาทีล้มลงหมดสติไป เมื่อได้โอกาสแม่ของนายนาทีได้เข้าไปแก้เชือกที่มัดนางรัตนาวดีออก นางรัตนาวดีได้เข้าไปขวางพญานาคราชไว้ นางร้องปานจะขาดใจตายเมื่อเห็นสามีของนางถูกพิษของพญานาคราช พี่นาทีไม่น่าเลยเจ้าปู่หยุดเถอะหลานขอร้อง พญานาคราชเมื่อเห็นหลานสาวของตนร้องไห้ปานจะขาดใจตายเสียบัดเดียวนั้น ก็นึกสงสารนางขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ และก็พูดกับนางไปว่า หลานเอ๋ยปู่บอกเจ้าแล้วว่าเจ้าอยู่กับพวกมนุษย์ไม่ได้หรอก พวกมนุษย์ใจร้ายเจ้ากลับลงสู่เมืองบาดาลเถอะ พอพูดจบพญานาคราชก็กลับลงสู่เมืองบาดาลไปปล่อยให้นางเฝ้าอาลัยร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญเสียอกเสียใจที่เห็นสามีของตนนอนหลับไหลไม่รู้เป็นหรือตาย โธ่พี่นาทีไม่น่าเลย วาสนาของเราน้อยนัก ได้อยู่ร่วมกันไม่นานเราก็ต้องมาจากกันซะแล้ว นางรัตนาวดีตัดสินใจว่า นางจะกลับลงสู่เมืองบาดาลเพื่อไปรับโทษกับองค์พญานาคราช แต่ก่อนที่นางจะกลับนั้นนางจะถอดเกล็ดแก้วของนางออกเพื่อช่วยเหลือนาทีสามีของนาง แต่ถ้านางถอดเกล็ดแก้วของนางแล้ว นางจะกลับคืนสู่ร่างของมนุษย์ไม่ได้อีกต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่จะครองคู่อยู่กินกับนายนาทีจึงเป็นไปไม่ได้ แต่นางก็มีความจำเป็นต้องช่วยเหลือนาที นางได้ถอดเกล็ดของนางออกวางบนหน้าอกของนายนาที แล้วทันใดนั้นก็เกิดแสงประกายขึ้นสว่างโพลง นายนาทีได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา นางพูดขึ้นว่า พี่นาทีฉันต้องไปก่อนนะวาสนาของเราคงมีแค่นี้พี่รักษาตัวด้วย นางค่อยๆกลายร่างเป็นพญานาค และจากนั้นนางก็เลื้อยลงสู่แม่น้ำโขงกลับลงสู่เมืองบาดาลเพื่อไปรับโทษต่อไป เมื่อนางลงไปถึงเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขงแล้ว นางได้ไปขอรับโทษต่อองค์พญานาคราช นางกล่าวขึ้นว่า เจ้าปู่หลานมาขอรับโทษเจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าพญานาคราชจะสงสารนางสักปานใดก็ตาม แต่พญานาคราชก็จำใจต้องลงโทษนางตามกฎของเมืองบาดาล พญานาคราชได้สาปให้นางรัตนาวดีนาคีสาวกลายเป็นหินอยู่ที่เมืองบาดาลนับเวลาต่อจากนี้อีก1,000 ปี ส่วนนายนาทีเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็เฝ้าแต่คิดถึงนางรัตนาวดีภรรยาของตน และในทุกๆคืน เขาจะไปเฝ้ารอนางอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เผื่อว่าสักวันหนึ่งนางจะขึ้นมาหาเขา โดยที่เขาไม่รู้ว่านางรัตนาวดีได้ถูกสาปให้กลายเป็นหินนอนขดหลับไหลอยู่ที่เมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขงไปแล้ว เขาเฝ้ารอนางในทุกๆวัน แต่นางรัตนาวดีนาคีสาวก็ไม่มีวันกลับมา